สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องนาคบัวและช่อง channel ไพศิษฐ์ดีสุดนะครับพาท่านผู้ชมมา ผมนเรศนาคบัวแล้วก็
ผมไบสิทธิ์ดีสุดครับสวัสดีครับ
ไพศิษฐ์ ดีสุดก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนวันนี้เราพามาท่านผู้ชมมาเที่ยวดื่ม ดื่มน้ำนะครับไม่มีไม่มีแอลกอฮอล์ ก็เมนูก็ นี่ครับ ซุปหน่อไม้ อ่าซุปหน่อไม้แล้วนี่อะไรคุณไพศิษฐ์อะไร
ส้มตำกุ้งสด
ส้มตำกุ้งสด ต้มตำกุ้งสดมีกุ้งสดๆเลยครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมมีกุ้งสดๆเลย อ่าเดี๋ยวเรามา
แล้วก็มี
พิสูจน์กันจากร้านไหนร้าน
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับนี่
ร้านร้านใครอ่ะ
ร้านเจ๊จูครับเจ๊จูลาบ
เอ้ยร้านเจ๊จง
ร้านเจ๊จง
หรือว่าเจ๊ตุ๊ก
ลาบปีสาน
เจ๊ตุ๊กหรือตักอ่ะ
เจ๊ตุ๊ก
ตุ๊ก
ชื่อร้านลาบปีสาน
<laughs> เจ๊ตุ๊ก อยู่ใกล้ตลาด ตลาดนัด วันเสาร์ปักแรด นะครับอันนี้ที่เรามานั่งกินก็นี่บึงเขาเรียกอะไรบึงละมาน บึงละมานที่เห็นอยู่นั่นเขากำลัง ทำเขาเรียกว่าเขื่อนกันดินสไลด์ดินทรุดหรือว่าขอบเขื่อนใช่ไหม นะก็ก็ได้ได้บรรยากาศด้วยแล้วก็ตอนนี้ ได้เวลาที่ เราก็จะมา ชวนท่านผู้ชมมากิน เขาเรียกอะไรส้มตำกุ้งสด
กุ้งสด
หาหากินที่ไหนยากนะครับแต่ที่นี่ร้านเจ๊จงเนี่ยเขาอร่อย
ครับ
เราเลย เลยพาท่านมาพิสูจน์กันใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อะไรมีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับ
อ้าเปิดข้าวเหนียวเปิดข้าวเหนียว เปิดข้าวเหนียวร้อนๆ
นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่ๆร้อนๆเลย ครับ
มาท่านผู้ชมมามามาเนี่ยข้าวเหนียว อ่าเดี๋ยวอร่อย
ครับมากินด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ
อร่อย
กำลังหิวเลยครับเนี่ย
เขาเขาลือกันมานานแล้วว่าร้านเจ๊จง ตลาดปักแรด ร้านเขาตั้งอยู่ติดกับตลาดนัดวันเสาร์
ครับ
เออมีเบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อได้ถ้าท่านสนใจ อยากจะกิน มีทั้งลาบมีอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับอีสานเพราะว่าเจ๊จงเนี่ยแฟนเขาคนอีสานส่วนเจ๊จงเขา
ใช่ครับ
เป็นคนปักแรด นะครับอันนี้เราเริ่ม เริ่มนั่นก่อน เดี๋ยวค่อยบอกเบอร์โทร <laughs> เดี๋ยวค่อยบอกเบอร์โทรเรากินกันก่อนครับอ่ะ พิสูจน์ อือหือ
แซ่บ แซ่บ
ผักบุ้ง ผักบุ้งผักบุ้งยอดขาว ผักบุ้งนาผักบุ้งนา ของเขาของเขาจะแก่เครื่อง
กุ้งสด
อันนี้อันนี้ต้มตำเครื่องอันนี้ เขาเรียกอะไรซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้
ลองสุดยอดเลย
แล้วก็เหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวท่านผู้ชมข้าวเหนียวอร่อย อ อากาศครึ้มพอดีเลยฝนฟ้าครึ้มเห็นเมฆอยู่ด้านหลัง เห็นอยู่เนี่ยบึง เป็นบึงบึงละมานบึงละมานโครงการของไอ้บางระกำโมเดล
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
บางระกำเป็นบึงที่สองของอำเภอบางระกำ
ครับ
มีทั้งหมดกี่บึงนะ
มือมือละเคง
บึงแกงแล้วก็บึงละมาน
มัน
แล้วก็บึงขี้แรง
ครับ แล้วก็
นี่ครับ
วันเสาร์
กุ้งกุ้งสดๆอร่อยอร่อยครับท่านผู้ชม โอ้โหเดี๋ยว อืมกุ้งเขาสดแล้วก็หวาน นิ่มจริงๆเลยนิ่มมากๆมีผักแอมอันนี้เขาเรียก ผักบุ้งยอดขาวผักบุ้งท้องไร่ท้องนาหรือเปล่าเนี่ย
น้ำฟรี อร่อยครับตกบุ้งยอดขาว
อืม
กรอบสดๆครับ อืม
ลุยลุยลุย
แซ่บแซ่บ อืมก็ได้ท่านผู้ชมได้เห็น
อืม
เห็น
เนื้อข้าวเหนียวแล้วมีมา <laughs> มีมาเป็นถุงเลย
อร่อย
ได้เห็นบรรยากาศบึงฮะบึงบึงละมาน เขาทำเขื่อน
ยัด
วันนี้
อืม
วันนี้เรากินมุมนี้ แต่วันต่อไปเราก็จะพาท่านผู้ชมไปกินแต่ละมุมไอ้มุมที่เราเห็นเนี่ยในหน้าจอเนี่ยคือหน้าเขื่อนนะครับ เรียกหน้าเขื่อนหรือว่าหน้าบึง
ครับ
หน้าบึงละมาน นะครับ
สวยที่สุดแล้วครับ
ชื่อชื่อเดียวกับ ไอ้คำว่าชื่อเทศบาลบึงละมานก็นี่แหละไปจากบึงตัวนี้แหละอยู่ในเขตปกครองของเทศบาลบึงละมานตำบลปากแรด อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เดี๋ยวนี้ซุปซุปซุปหน่อไม้ ต้องหาอะไรหนุนหนุนหนุน
ครับ สุดยอดอร่อย
อยากให้ท่านผู้ชมมาลอง มามาลองพิสูจน์กันมาลองกินลองพิสูจน์ นะฮะ ซุปหน่อไม้
ส้มตำก็อร่อยส้มหน่อไม้ก็อร่อยแซ่บอร่อยที่สุดในปักแรดและร้านนี้
นี่ครับ ซุปซุปหน่อไม้ ร้านเจ๊จงปักแรด นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดหกเจ็ดห้าหก สามเจ็ดหนึ่งแปด ศูนย์แปดหกเจ็ดห้าหกสามเจ็ดหนึ่งแปด
อากาศดี แดดลมแดดร่มลมตกพอดีเลย
ตอนนี้คุยไม่ได้ เพราะกำลังกินอยู่นะท่านผู้ชม ใครที่ชอบกินข้าวเหนียวชอบกินซุปหน่อไม้ หรือว่าชอบกินส้มตำกุ้งสดเขามีหลายเมนู
ใช่ครับ อร่อยครับตอนนี้
อืมมีหลายเมนู นะมีผักแอม เขาต้อง ต้องหาบรรยากาศการกินในช่วงของโควิด สิบเก้า นะ
ใช่ครับ
ข้าวเหนียวติดมือ ข้าวเหนียวติดมือ นี่ครับแซ่บครับ พริกเม็ดแดงเลย เขามีปูมีปูเค็มด้วยนะครับมีปูเค็ม อ่ามีปูเค็มให้มาด้วย อ่านี่ เผ็ด เผ็ดจริงๆภาษาไทยก็เรียกเผ็ดภาษาอีสาน
แซ่บ แซ่บดีครับ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี อืม
สามละคนละสาม อันนี้มันใกล้ถึงอะไรครับปลาน้ำแดงเหรอเพื่อน
อ๋อ
ปลาน้ำแดงช่วงหน้าฝนอะ
ปลาน้ำแดงก็เรื่องพฤษภาก็ห้ามหาปลา ฝนกำลังตั้งเข้ามาเลย เมฆ
นี่ก็ครึ้มนะครับ
เมฆบังแดดอย่างดีเลย ท่านผู้ชมก็ได้ดูมุมนี้ ครับ เดี๋ยวเราจะขยับให้ท่านได้ดูมุมอื่นมั่ง นะฮะ นี่ครับ บึงนี่กว้างฮะ เหลือที่ก็ น่าจะหลาย หลายร้อยไร่อ่ะเป็นพันไร่หรือเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่
ครับ น่าจะได้
จะเคยมาจัดงานวิ่ง มีงานวิ่งบึงละมานมินิมาราธอน super half ก็ รอบบึงเนี่ย วิ่งได้ประมาณเส้นทางมันประมาณเก้า แปดเก้าโล ทาง ทางผู้จัดเขาเคยมาจัดผมเองก็เคยมา วัดเส้นทาง ได้ ได้จากเนี่ยมันจะมีสำนักงานที่ดินอยู่ด้านหน้า
ครับ
ถ้ามาจากบ้านบ้านตะโมใช่ไหมครับอันนี้อันนี้ซุปหน่อไม้มาท่านผู้ชม
ครับ
ลุยพร้อมกันเลยครับ
ทำได้ใหญ่เลยครับสุดยอด ยัด โอ้โหช้อนร่วง นัว
หน่อไม้เขาเนี่ยยังสดอยู่เลย
อืมกลิ่นหน่อไม้ก็หอมอยู่เลย
อืม หน่อไม้ยังมาหน่อไม้สดก็เอามาต้ม
อืม หน่อไม้ใหม่ใช่
เขามาต้มเหรอต้มก็มาสับ
ครับ
สับแล้วก็
ถ้าเป็นหน่อไม้ปี๊บมันจะไม่มันจะไม่หอม
อ๋อมันมันหอม
แต่นี่มันเป็นหน่อไม้
นี่นี่เขาเรียกหน่อไม้อะไร
ใช่หน่อไม้แบบ
เนาะ ชื่อพันธุ์อะชื่อพันธุ์หน่อไม้อะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ที่ปลูกก็ก็
กิมไอไอ
กิมจู
ไม่ไม่ใช่
<laughs> กิมจูฝรั่ง
ไอ หน่อไม้ อะไรผมก็ลืมจำไม่ได้อยู่นี่ หัวนี่แหละ
อ๋อหน่อไม้ที่ปลูกที่บ้านปลูกยี่ห้ออะไรนะ
กิมซุง
กิมจุง ทีนี้กิมจู กิมจูมันเป็นฝรั่ง
กิมจูฝรั่ง
นะฮะกุ้งสดๆเลยครับท่านผู้ชม
กับกุ้งอร่อย
แล้วก็
ครับสุดยอด
ถั่วก็สดแล้วก็ นี่ฮะ กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งตัวใหญ่
แซ่บแซ่บ
แล้วก็ มะเขือส้ม สดๆแล้วก็รสชาติเขาใช้ได้เลยครับทั้งหวานมันเค็มไม่ต้องเติมอะไรเลย
หวานกุ้งก็สดด้วย
<laughs>
ไม่ผิดหวังจริงครับร้านนี้อร่อย อาหารก็อร่อยวิวก็ดีสุดยอดครับ
เจ๊จงครับ ให้ดูไม่ได้ตัวหนังสือมันกลับ
อืม
ร้านลาบอีสาน ติดตลาดนัดวันเสาร์ปักแรก เบอร์โทรศูนย์แปดหก เจ็ดหกห้าไอเจ็ดห้าหก สามเจ็ดหนึ่งแปด เบอร์โทรของร้านเขา เขาบอกท่านผู้ชมอย่าไปลอง ให้ท่านผู้ชมไปลองอยากให้ท่านไปลอง ครับศูนย์แปดหกเจ็ดห้าหกสามเจ็ดหนึ่งแปด เบอร์เจ๊จงหรือว่าบางคนก็เรียกเจ๊ตุ๊ก
ครับเจ๊ตุ๊กปักแรดร้านลาบอีสาน ครับข้างตลาดนัดวันเสาร์ครับ
ติด ติดตลาดนัด ติดตลาดนัดวันเสาร์
ขายทุกวันอร่อยมาก อิ่มเริ่มอิ่มแล้ว ผมอิ่มแล้วไม่เอาแล้ว กี่นาทีแล้วเนี่ย
กินโชว์ได้โชว์ตักตักช้อนโชว์
ดูดิ
ตักช้อนเนี่ยใช้จี้จิ้วจู้จู้หน่อย เอาจู้หน่อยสักจู้นึงสักจู้นึง
อร่อย
แล้วก็เขามี ผมผมเพิ่งจะมาเจอนี่ร้านที่ตำกุ้งสดเนี่ยเดี๋ยววันหลังเราจะ มาซื้อไอ้ต้มตำอะไรนะ
ส้มตำ
ส้มตำหอยขม
หอย
ลวก
ใช่หอยขม
ใส่กุ้งสด
กุ้งสด
รวมสองอย่างเลย
ส้มตำรวมมิตร
ว่าเดี๋ยวเมนูในโอกาสหน้าจะพาท่านไปดูมุมโน้นอีกมุมหนึ่งเพราะบึงละมานเนี่ยเนื้อที่ละเป็นพันไร่แล้วก็
เป็นข้าวเหนียว
ครับ
อร่อย ใส่แล้ว กระหล่ำกรอบๆ อืม
กระหล่ำปี ปลอดสารพิษ แล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีงานวิ่งหรืองานอะไรเราก็จะมา มาท่านผู้ชม
ครับ
ยามบ่ายๆเงี้ย พี่น้องชาวบางระกำอำเภอบางระกำอำเภอใกล้เคียง อยากจะมานั่ง กินอาหารชมวิวที่
ใช่ครับ
บึงละมาน
บึงละมาน
บางระกำโมเดลบึงที่สอง
ครับ ครับแล้วก็บึง
ยังมีอีกบึงก็คือบึงตะเคง
บึงตะเค็งครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของบางระกำครับ
อันนี้เป็นบึงใหญ่สองบึงเท่ากันระยะทางโดยรอบก็ประมาณเก้ากิโล ส่วนบึงบึงขี้แล้ง ก็เป็นบึงเล็กหน่อย นำในโครงการบารกรรมโมเดล
ครับ นกไม่เห็นมีนกเป็นน้ำ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมกดกระดิ่งให้กับช่องนาคบัว ด้วยนะครับ วันนี้ช่องนาคบัวและช่องไพศิษฐ์ดีสุด
ครับ
ก็ขอ
ขอ
อ พาท่าน มาเที่ยววันนี้แค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมนเรศนาคบัว
ครับสวัสดีครับผมไพศิษฐ์ดีสุดครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ